สวัสดีค่ะ ช่องธรรมะชาแนลนะคะ วันนี้เราจะมาแบ่งปันในเรื่องของนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ ในเรื่องของการแก้กรรมนะคะ การคำอธิษฐานอโหสิกรรม อันดับแรกถ้าอยากให้ชีวิตดีขึ้นต้องแก้สามสิ่งนี้ หนึ่งค่ะ วันนี้เราสามารถอยู่กับพ่อกับแม่ เราเคยทำผิดพลาดพลั้งสิ่งใดต่อท่านด้วยกายวาจาใจ ให้เราขอโทษท่านนะคะ จะได้ทำให้เรามีความสุข ค้าขายราบรื่น ทำอะไรก็ไม่ติดไม่ขัดก็ราบรื่นนะคะทุกคน อ่ะ ถ้าใครไม่สามารถที่นะคะ ไปหาพ่อแม่ได้ก็โทรไปหาท่านทุกวันก็ได้ค่ะนะคะ ไปขอโทษท่านเพื่อให้ท่านให้อภัยเรา แล้วท่านก็จะอวยพรให้เรา จะทำให้เรามีกำลังใจในการประกอบอาชีพ ไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ จะทำให้เรามีความสุข แล้วก็ราบรื่น จะทำให้เงินทองนะคะ ไหลมาเทมานะคะ แล้วก็จุดธูปค่ะ ถ้าเราไม่สามารถจุดธูปได้ทำตามนี้นะคะ ขออโหสิกรรมค่ะนะคะ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่เราเคยบนบานศาลกล่าวท่านไว้ แต่เราไม่ได้ไปแก้ แต่เราทำบุญไม่ทันค่ะ ถ้าเราเคยบนบานศาลกล่าว ขอพร อะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ แต่เราทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะ ไม่ทัน เขาก็จะมาจองกรรมจองเวรกับเราได้ สังเกตไหมว่าทำไมแทนที่เราจะมีความสุขมากขึ้น แต่เรากลับต้องมานั่งทุกข์ใจนะ การที่เราบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาอยู่ในบ้านในเรือนหรือแขวนคอไว้นั้นนะ สิ่งหนึ่งที่ไม่ไปเรียนรู้ในเรื่องของบูชาองค์พ่อพระพิฆเนศพระสังกัจจาย ท่านจะมาช่วยขจัดความทุกข์ออกจากจิตใต้สำนึกของเรา แล้วทำให้ทุกคนมีความสุขได้ แล้วก็ทำให้ทุกคนค้าขายดี ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ มีแต่คนรักและเมตตา แต่เรากลับกลับไม่คุมตัวเองในเรื่องของอารมณ์ หัวใจนะคะ แล้วก็ความคิด ความคิดสำคัญมากๆในการใช้ชีวิตค่ะ ถ้าเราคิดบวกชีวิตของเราก็จะมีแต่ความก้าวหน้า ถ้าเราคิดลบเราก็จะดิ่งลงค่ะ ให้เราอธิษฐานแบบนี้ ข้าพเจ้าขออโหสิกรรม กรรมใดที่ทำแก่ผู้ใด ในชาติใดๆก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวรจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อไปเลย แม้แต่กรรมใดๆที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเพื่อเป็นอภัยทาน เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทาน ขอให้ข้าพเจ้า ครอบครัว บุตรหลาน ตลอดจนวงศาคณาญาติ และผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้ามีความสุขความเจริญ ปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีและสิ่งที่ชอบด้วยเทอญ คำอธิษฐานจิตนะคะ ที่จะทำให้เรามีความสุขได้นะคะ ในสมุดธรรมะเนาะอ่ะ อะหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิโขโหมิ ปราศจากความทุกข์ อเวโรโหมิ ปราศจากเวร อัพยาปัชโญโหมิ ปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อนิโคโหมิ ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิ มีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด ข้อที่สามคือการขออโหสิกรรมกับเจ้ากรรมนายเวร หนึ่ง คือพ่อแม่ สอง ครูบาอาจารย์ สาม นะคะ คือ คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็เนี่ยค่ะจะพาทำนะ แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัปยาปนาโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนิคาโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด แผ่เมตตาส่วนกุศล เดี๋ยวพิมจะมาทำอีกคลิปหนึ่งนะคะ มันยาว แล้วก็หมั่นสวดมนต์นะคะ ก่อนนอนหรือตอนค้าขายทุกวัน จะทำให้ได้บุญกุศลให้ตัวเอง แล้วก็ทุกสรรพสิ่งจะทำให้ตัวเองมีความสุขได้ทั้งวันค่ะ